พิพิธภัณฑ์ชุมชนวัดเกตการาม พิพิธภัณฑ์ชุมชนวัดเกตการาม เปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2543 เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ลักษณะผสมผสานระหว่างอาคารแบบจีนกับหลังคาจั่วแบบไทย เรียกกันว่า โฮงตู้เจ้าหลวง เคยเป็นกุฏิของพระครูชัยศิลป์วิมล พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เกิดขึ้นจากความตั้งใจของคนกลุ่มหนึ่ง ที่จะเก็บรักษาวัตถุโบราณ ศิลปวัตถุ ข้าวของเครื่องใช้ของชาวเมืองเชียงใหม่ ที่จะบอกเล่าอดีตอันรุ่งเรืองให้กับลูกหลานในรุ่นต่อๆ ไป สิ่งที่นำมาจัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์ ส่วนใหญ่ได้รับบริจาคจากคุณจรินทร์เบน คุณอนันต์ฤทธิเดช คุณบุญเสริมสาตราภัย และผู้ใจบุญท่านอื่นๆ แม้การจัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์จะไม่ทันสมัยนัก แต่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่า คู่ควรแก่การศึกษา สิ่งของต่างๆ แยกไว้เป็นกลุ่มๆ เมื่อเดินเข้ามาภายในโถงทางเข้าของพิพิธภัณฑ์ ทางด้านขวาเป็นส่วนจัดแสดงหิ้งพระและพระพุทธรูปศิลปะพม่า ภายในห้องจัดแสดงถัดไปมีตู้กระจกวางเรียงรายเป็นแถว จัดแสดงสิ่งของหลากหลายชนิด ตั้งแต่ถ้วยโถโอชาม เงินตราโบราณ และธนบัตรต่างประเทศ พระพุทธรูปและพระพิมพ์ เครื่องใช้ในศาสนา อาทิวรรณกรรมโบราณ จารึกด้วยอักษรธรรมล้านนา ตาลปัตรของพม่า รูปถ่ายของเชียงใหม่ในอดีตที่หาดูได้ยากเป็นต้น ในห้องเล็กๆ ติดกันเป็นส่วนจัดแสดงผ้ากัมปี หรือผ้าปูโต๊ะสำหรับวางคัมภีร์ ลวดลายวิจิตร ปักด้วยดิ้นเงินดิ้นทอง ไฮไลท์สำคัญของห้องจัดแสดงนี้เป็นผ้ากัมปีที่พระราชชายาเจ้าดารารัศมี ถวายแด่วัดเกตการาม นอกจากนี้ยังมีธงช้างเผือก ซึ่งใช้เป็นธงชาติไทยในช่วงรัชกาลที่ 5 และรัชกาลที่ 6 ด้วย
ในส่วนของการดูแลรักษาในเบื้องต้นนะครับ เท่าที่เราจะมีวัสดุอุปกรณ์ที่สามารถหยิบฉวยมาใช้ได้นะครับ จากการที่ไปทำการรับความรู้จากการอบรมนะครับ ในเรื่องของการอนุรักษ์ผ้าและสิ่งทอมานี่ก็พบว่ามันมีส่วนหนึ่งที่ต้องใช้กรรมวิธีทางวิทยาศาสตร์ อันนั้นก็เป็นศาสตร์ขั้นสูงที่เราอาจจะดำเนินการได้ค่อนข้างจะลำบาก แต่ส่วนหนึ่งที่เราสามารถปรับประยุกต์ใช้เข้ากับสภาพที่เป็นอยู่จริงในบ้านเรานะฮะ โดยใช้ภูมิปัญญา ซึ่งเป็นลักษณะของการใช้สมุนไพรนะฮะ พื้นบ้านที่เรามีอยู่แล้วในทั่วไปในท้องตลาดเนี่ย เอามาปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับกระบวนการที่เราถนอมรักษาผ้า เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการช่วยยืดอายุผ้า ไม่ว่าจะเป็นผ้าที่เราได้รับมอบเป็นมรดกตกทอดจากบรรพชนนะฮะ จากสายตระกูล หรือว่าหน่วยงานที่เราได้สังกัดอยู่ แล้วบังเอิญว่ามีการเก็บรักษาผ้าชนิดนี้อยู่ เพราะฉะนั้นองค์ความรู้นี้ก็สามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้ทั้งในครอบครัว ในระดับชุมชน หรือว่าในระดับองค์กรที่มีความเกี่ยวข้องกันในเรื่องของการเก็บรักษาผ้าที่มีอายุเก่าแก่นะครับ ว่าผ้าที่เอามาเตรียมไว้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีความหลากหลายในเรื่องของเทคนิคแล้วก็ตัววัสดุด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผ้าฝ้ายก็ผ้าไหม แล้วก็มีวัสดุพิเศษคือ เส้นเงินเส้นทองที่เป็นตัวทำให้เกิดลวดลายที่เกิดขึ้น แล้วก็ การใช้งานก็มี อายุอานามของการใช้งานก็ค่อนข้างจะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เส้นใยต่างๆก็เสื่อมสภาพแล้วก็มีการฉีกขาดค่อนข้างจะมาก ตามสภาพของแต่ละชิ้นนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นี่เองที่เราจะต้องทำการสำรวจก่อนในอันดับแรกว่ามันมีความ เสียหายตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งก็จะ ต้องมีการ เอามาบันทึกหรือว่ามา สำรวจในรายละเอียดว่า มีขนาดความกว้างความยาวเท่าไหร่ แล้วก็มี สภาพ การฉีกขาดมากน้อยแค่ไหนนะครับเสร็จแล้วเราก็ค่อยทำการบันทึกเป็นภาพถ่ายนะครับ แล้วก็ มาร์กเอาไว้ว่าจุดไหนที่เราจะต้องเน้น จุดไหนที่เราจะต้องประคับประคองสภาพไม่ให้มันมีการเสื่อมสภาพไปมากกว่านี้นะครับ ซึ่ง ตัวหลักที่จะทำให้เกิดความคงทนแข็งแรงของตัวผ้าเก่าที่มีสภาพชำรุดนั้นนะครับ ก็เราจะใช้ผ้านะครับผ้าประเภทผ้าดิบนะครับ ซึ่งเป็นผ้าฝ้ายที่ทอจากโรงงานเนี่ยที่มีขายตามท้องตลาดนะครับ หรืออาจจะใช้ผ้าที่ เป็นเนื้อหนาขึ้นมาหน่อย อย่างเช่นผ้าแคนวาสที่จะทำให้เกิดความแข็งแรงขึ้นนะครับ ซึ่ง อันนี้ก็เป็น <coughs> ตัวเลือก 2 ตัวสำหรับ การนำมาใช้งาน แต่ว่า ผ้า 2 ชนิดนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะมาทำการ อนุรักษ์นะครับ ก็ต้องมีการเตรียม ปรับสภาพของตัวเส้นใยก่อน เพราะว่า ผ้าที่ทอมาจากโรงงานนั้น โดยเฉพาะผ้าฝ้ายหรือว่าผ้าดิบเนี่ยมันถูกลงแป้งมาจากโรงงานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาที่จะตามมาในต่อไปข้างหน้าเนี่ยถ้าหากว่าไม่มีการเตรียมในส่วนนี้ก่อนเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเป็นตัวเพิ่มปัญหา เพราะว่า น้ำแป้งที่อยู่ในเนื้อเส้นใยเนี่ยมันจะทำให้เป็นตัวชักจูงแมลงกินผ้าเนี่ยเข้ามากัดกินผ้าเพิ่มต่อเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเราต้องเอาผ้าดิบที่ซื้อมาจากตลาดเนี่ยทำการ ซักปั่นให้น้ำแป้งหมดออกจากตัวเส้นใย ให้มากที่สุดก่อนนะครับแล้วค่อยนำมาสู่กระบวนการเตรียมขั้นตอนที่ 2 ก็คือการใช้ภูมิปัญญาของพื้นบ้านนะที่ใช้ สมุนไพรที่มี รสแล้วก็มีกลิ่นที่ฉุนรุนแรงนะครับที่ สามารถป้องกันแมลงได้สำหรับคนโบราณก็มักจะใช้พริกไทยนะครับที่จะทำให้ ตัวแมลงนั้นไม่ค่อยจะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับ หีบผ้าหรือว่า ตู้เสื้อผ้าของคนโบราณนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงใช้ภูมิปัญญาเดิมที่เรามีอยู่นี้เนี่ยนะครับก็คือ พริกไทยเม็ดนะพริกไทยแห้งเนี่ยเรามาทำการโขลกให้พอแหลกนะฮะแล้วก็เอามาห่อด้วย ผ้าขาวบางนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เชื่อว่า ตัวสมุนไพรชนิดนี้เนี่ยมันจะมีกลิ่น นะที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยจะพึงประสงค์กับแมลงก็คือการพลูนะครับเพราะว่าการพลูมันจะมีสารหอมระเหยที่ค่อนข้างจะ ฉุนแล้วก็รุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยสองส่วนนี้ก็คือ พริกไทยนี่จะมีลักษณะของรสชาติที่เผ็ดร้อนแล้วก็มีกลิ่นด้วยแล้วก็การพลูนี่ก็จะมีสารหอมระเหยที่มีกลิ่นแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้ต้องเอามาโขลกให้พอให้แหลกแล้วก็ห่อด้วย ผ้าขาวบางแล้วก็ค่อยมานำสู่กระบวนการต้ม นะครับโดยที่ พอให้เดือดแล้วก็ให้สารทั้งสองตัวเนี่ยละลายอยู่ในตัวน้ำร้อนนั้นก็ค่อยใช้ผ้าที่เราเตรียมไว้จะเป็น backup ของตัวผ้าเก่าทั้งหมดเนี่ยเอาไป ต้มสักประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ ซึ่งก็ ต้องเตรียมตัวของส่วนของหม้อนะครับแล้วก็เตานะเพื่อให้ ความร้อนเพื่อจะได้ทำการต้มสกัดสมุนไพรนี้เอามาในการที่จะเตรียมส่วนที่เป็นตัว support นะครับ ก็จะมาถึงขั้นตอนของการทำความสะอาดนะครับที่ ตัวผ้านี้อาจจะมีสภาพที่แตกต่างกันแล้วแต่ว่าจะถูกใช้งานหรือว่าจะถูกเก็บ สะสมหรือว่าเก็บรักษามาอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะก่อนที่จะทำการอนุรักษ์เนี่ยต้องมีการเช็คสภาพแล้วก็ทำการอนุรักษ์ ทำการทำความสะอาดในเรื่องของฝุ่นที่มันจะตกค้างอยู่กับเส้นใยเพราะฉะนั้นเนี่ย อุปกรณ์ที่จะเป็นตัวช่วยนะครับที่จะทำให้ ขจัดตัวฝุ่นที่มัน แทรกอยู่ตาม เส้นใยแล้วก็เนื้อผ้าเนี่ย วิธีที่ง่ายแล้วก็ใกล้ตัวที่สุดก็คือการใช้เครื่องดูดฝุ่นกำลังต่ำนะครับกำลังแรงต่ำเนี่ยอาจจะเป็นตัวช่วยทำการดูดสิ่งที่มันตกค้างอยู่ในเส้นใยคือฝุ่นหยากไย่อะไรต่างๆเนี่ยออกมาได้แต่ว่าในการที่จะใช้ ตัว เครื่องดูดฝุ่นนะครับมาทำการดูดฝุ่นออกจากตัวเส้นใยนั้นนะก็ต้องมีข้อระมัดระวังในเรื่องของการที่จะทำให้แรง ดูดฝุ่นนั้นจะทำให้เส้นใยนั้นเกิดการ เสียหายได้เนื่องจากว่า มันจะเป็นการปะทะกันของแรงดูดของลมที่ เครื่องยนต์เนี่ยทำงานอยู่จะทำให้ผ้านั้นเกิดการปริหรือว่าการฉีกได้ง่ายเพราะฉะนั้นส่วนที่จะทำให้เกิดการ เซฟเรื่องจะทำให้มีความปลอดภัยเกิดขึ้นก็คือการใช้ตะแกรงนะครับที่ขึงด้วย ตาข่ายไนล่อนนะครับทาบลงก่อน ตามพื้นที่ที่เราต้องการที่จะ ทำความสะอาดนะครับนี่ก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้ตะแกรงเนี่ยบล็อกตัวเนื้อผ้าไว้ในขณะที่ ตัว เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยจะทำการดูด ฝุ่นที่มันแทรกอยู่ตามเนื้อผ้าแล้วก็ตาม ส่วนต่างๆที่มีความบอบบางเนี่ยได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะใช้ <coughs> เครื่องดูดฝุ่นนะครับที่จะต้องมีการ ใช้ตะแกรงเนี่ยเหมือนกันหุ้มบล็อกเอาไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการทอนแรงลมเนี่ยที่มันจะทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยให้ อ่อนกำลังลงนะครับ ก็จะทำ ในกรณีที่เป็นผ้าผืนเล็กก็เหมือนกันก็จะทำในลักษณะเดียวกันนะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ชัดนะครับว่าเวลาเราดูดฝุ่นหรือว่าทำความสะอาดตรงที่มีรอยปริฉีกขาดเนี่ยนะฮะก็จะทำให้มันเกิดความปลอดภัยขึ้นเนื่องจากว่าตัวตะแกรงสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นตัวบล็อกไม่ให้เส้นใยเนี่ยถูกแรงลมเนี่ยดูดขึ้นมาแต่ว่าเราจะใช้ การดูดผ่านตะแกรงนี้ที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยในการที่จะ ทำความสะอาดในจุดที่บอบบางนะครับแทนที่เราจะมีการเอาไปสะบัดแล้วไปตบ ไล่ฝุ่นก็จะใช้วิธีการดูดฝุ่นจากเครื่องดูดฝุ่นแบบแรงเบาแบบนี้นะครับ หลังจากที่เตรียมผ้าที่จะมา support ทำให้ มีความแข็งแรงต่อการจัดแสดงแล้วเนี่ยก็คือ ผ้าหลังจากการเอาไปต้มสมุนไพรก็คือ พริกไทยแล้วก็กานพลูนะฮะ ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยเอาไปตากให้แห้งแล้วก็ผ่านกระบวนการรีดให้เรียบนะครับ ก็จะทำการขึงนะฮะเอามาขึงเข้ากับเฟรมที่เราจะจัดแสดงนะครับว่าอาจจะทำให้เกิดความแข็งแรงต่อตัวผ้าที่เราจะมานำเสนอนะครับเพราะเราจะไม่ได้มีการแขวนผ้าชิ้นนั้นโดยตรงแต่ว่าเราจะใช้ตัว ผ้าที่เราเตรียมมาไว้สำหรับการ บล็อกทำให้เกิดความแข็งแรงของการจัดแสดงที่เราจะแทนที่จะเป็นการแขวนนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการวางผ้าตามพื้นที่ที่ค่อนข้างจะจำกัดเนื่องจากว่าผ้าเนี่ย มีขนาดเล็กแต่ว่ามีความยาวที่ล้นเฟรมที่เราเตรียมเอาไว้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการจัดวางให้เกิดความ สมดุลความสวยงามแล้วก็มีความปลอดภัยในเรื่องของการจัดแสดงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะมาสู่กระบวนการที่จะสอยตรึงนะที่จะทำให้ตัวผ้านั้นจะอยู่กับเฟรมที่ เข้ารูปแล้วก็มีความ แข็งแรงนะครับ จากนั้นก็จะใช้เข็มด้ายนะครับที่จะทำการตรึงนะครับเนื้อผ้าเนี่ยให้เข้ากับตัว เฟรม นะครับโดยการใช้วิธีการ เนานะฮะแบบ ให้พอให้อยู่แข็งแรงโดยที่ไม่ต้องแน่นมากหรือว่าไม่ต้อง ถี่มากเพราะว่าเวลา มีการเคลื่อนย้ายหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงการจัดแสดงเนี่ยจะได้ทำการเลาะได้โดยสะดวกนะครับ
สำหรับผู้ที่สนใจผ้าทอโบราณและผ้าทอพื้นเมือง ที่พิพิธภัณฑ์วัดเกตการามแห่งนี้ก็มีเก็บรักษาไว้ในตู้กระจกเพื่อให้ผู้สนใจได้เข้ามาเยี่ยมชม อาทิ ผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่ม ผ้าซิ่นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงใหม่ ที่นับวันจะมีผู้สืบทอดน้อยลง เพราะกรรมวิธีจกผ้านั้นเป็นงานละเอียดและค่อนข้างใช้เวลา
สำหรับพิพิธภัณฑ์วัดเกตนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญมากของตัว ชุมชนย่านเมืองเชียงใหม่อีกย่านหนึ่งนะครับที่ว่า ในพิพิธภัณฑ์นั้นก็จะมีการรวบรวมแหล่ง ตัวชิ้นงานนะครับโบราณวัตถุต่างๆข้าวของเครื่องใช้คนสมัยก่อนนะครับที่ ได้มีการใช้งานแล้วก็ปัจจุบันก็ได้ มีการเสื่อมสลายสูญหายกันไปบ้างนะฮะแต่ว่าสำหรับชุมชนย่านวัดเกตนี้ก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากทาง ชุมชนนะครับที่ได้มีการบริจาคสละสิ่งของที่คิดว่าไม่ได้มีการใช้งานแล้วแล้วก็ มาให้ทางวัดเนี่ยรวบรวมเป็นแหล่งข้อมูลนะครับซึ่งก็มีความหลากหลายในเรื่องของประเภทและก็ชิ้นงานนะครับแต่ไฮไลท์ที่สำคัญของพิพิธภัณฑ์ย่านวัดเกตเนี่ยก็คือ มีงานปักนะซึ่งเป็นงานประณีตศิลป์นะครับที่ พระราชยานะครับเจ้าดารารัศมีเนี่ยได้ทรง ถวายเอาไว้นะครับเป็น เมื่อครั้งที่พระองค์ได้ เสด็จขึ้นมาพำนักยังเมืองเชียงใหม่นะครับซึ่งผ้าปัก ชุดนั้นเนี่ยเรียกว่าผ้าตั้งธรรมหลวงนะครับซึ่งเป็นงานที่มีความงดงามด้วยฝีมือ ปาณีตเนื่องจากว่าเป็นลักษณะของงานคุณภาพแบบช่างหลวงนะครับที่ มีความสวยงามนะครับแล้วก็มีความหมายในเรื่องของ ในเชิงพิธีกรรมด้วยเนื่องจากว่า เป็นการสร้างมาเพื่อรองรับสำหรับตัวคัมภีร์ที่ใช้ในคราวตั้งธรรมหลวงหรือว่าเทศมหาชาตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผ้าชุดนั้นเนี่ยจะเป็นผ้าปัก ที่มี ลวดลายนะ พิเศษนะครับแล้วก็ใช้ ประกอบกับตัวขาตั้งนะครับสำหรับในการตั้งประดิษฐานตัวคัมภีร์ ที่เรียกว่าธรรมหลวงก็คือพระเวสสันดรชาดกนะครับในช่วงที่ชาวล้านนาเนี่ยในช่วงเดือนยี่เป็งนะครับก็คือช่วงลอยกระทงนั้นนะครับ ก็จะมีการจัดพิธีตั้งธรรมหลวงขึ้นมาครั้งหนึ่ง นะฮะเพราะฉะนั้นเข้าใจว่า พระราชายาเจ้าดารารัศมีเนี่ยก็คงได้มีจิตศรัทธาในการที่จะ จัดงานตั้งธรรมหลวงแล้วก็ทรงโปรดให้ ช่างในคุ้มหลวงในเวลานั้นเนี่ยปักผ้าชุดนั้นขึ้นมาถวายเพื่อจะเป็นงานบุญที่สำคัญของชาวล้านนาและก็ของเมืองเชียงใหม่ในยุคสมัยนั้นนะครับซึ่งปัจจุบันผ้า ชุดนั้นก็มีสภาพที่ค่อนข้างจะเก่าแก่แล้วก็ การเสื่อมสลายของเส้นใยอะไรต่างๆก็ตามอายุอานามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสมควรที่จะได้รับการอนุรักษ์นะในการที่จะถนอมรักษานะในการจัดแสดงแล้วก็ทำการ บูรณะให้เกิดความแข็งแรงนะโดยกระบวนการที่สาธิตในครั้งนี้นี่ก็คือเป็นลักษณะเดียวกันถ้าหากว่า เป็นการที่จะเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับตัวชิ้นงานแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ลักษณะของการกระบวนการทำงานในลักษณะที่สาธิตเอามาในตอนนี้เนี่ยเอาไว้ให้เกิดเป็น องค์ความรู้นะครับว่า จากจุดเริ่มต้นที่วัดเกตก็สามารถไปขยายผลในเรื่องของการที่จะมีแหล่ง เก็บรักษาผ้าเก่าอีก อื่นๆนะที่ว่าจะสามารถทำให้ เกิดการตื่นตัวในการที่จะอนุรักษ์ผ้าเก่านะครับให้เกิดสภาพที่แข็งแรงคงทนแล้วก็ปลอดภัยในการที่จัดแสดงและก็การเก็บรักษาด้วยนะครับอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับว่าถ้าหากว่าใครสนใจในเรื่องของงานสิ่งทอและก็งานประณีตศิลป์ประเภทงาน เย็บปักถักร้อยและก็งานสิ่งทอเนี่ยก็ ที่วัดเกตเนี่ยก็จะมีตัวอย่างของงานประเภทนี้เนี่ยจัดแสดงให้ชมอยู่แล้วก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากครับ
หากได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมถนนสายวัฒนธรรม ย่านวัดเกตการาม ขอเชิญสัมผัสวิถีชุมชนย่านนี้ที่อยู่คู่เมืองเชียงใหม่ เป็นชุมชนวัฒนธรรมรุ่งเรือง สถาปัตยกรรมและศาสนาที่มีความหลากหลายในแต่ละยุคสมัยในอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึมซับกลิ่นไอวัฒนธรรมของชนชาติต่างๆ ได้จากอาคารบ้านเรือนที่งดงามตลอดสองฟากถนน โดยตลอดเส้นทางจะมีร้านอาหาร ร้านขายของที่ระลึก และขนมดั้งเดิมชื่อดังให้เลือกลิ้มลองความอร่อยได้อีกด้วย ส่วนพิพิธภัณฑ์วัดเกตการาม เปิดบริการทุกวันในเวลา 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น